大家好。
Hello everyone ยินดีที่ได้พบกันนะครับ นี่ก็นานมากแล้วที่ผมไม่ได้มาทักทายกับทุกคนในงาน Success Academy แบบนี้ ผมคิดถึงทุกคนมากครับ และดีใจมากที่ได้เจอนะครับ ตอนนี้เวลาเกาหลีก็เกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับ อเมริกาฝั่งตะวันออกอย่างนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ แอตแลนตา ตอนนี้ก็ตีหนึ่งไปแล้วนะครับ และที่บราซิลก็เกือบตีหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนอเมริกาฝั่งตะวันตกอย่าง แอล เอ Seattle ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครับ รวมถึงเม็กซิโก โคลอมเบีย และโบโกตาด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นและมอสโกที่รัสเซีย อิสตันบูลที่ตุรกี ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วครับ ส่วนที่ลอนดอน ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะครับ ทุกคนจากแต่ละประเทศทั่วโลกก็มารวมกันที่นี่ พร้อมกันเพื่อเข้าร่วมงาน Success Academy แม้ว่าเราจะอยู่ไกลกัน แม้ว่าภาษาจะต่างกัน เวลาก็ต่างกัน แต่ใน Atomy นั้น ผมคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันครับ มันเป็นช่วงเวลาที่สัมผัสได้ถึงความเป็น Atomy ได้อย่างดีเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เริ่มขึ้นพร้อมวิกฤตโรคร้าย ก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ผลงานในช่วงครึ่งปีแรกของ Atomy รวมถึงแผนสำหรับครึ่งปีหลัง และแผนการเปิดสาขา global ในปีหน้า ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูยอดขายของครึ่งปีแรกกันนะครับ จากกราฟที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือกราฟที่แสดงถึงยอดขายของ Global Atomy ยี่สิบ ประเทศรวมเกาหลีในครึ่งปีแรกครับ ยอดขาย Global เติบโตขึ้นกว่าปีที่แล้ว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งครึ่งปีแรกเราทำยอดขายได้ถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเลยครับ ครับ ทุกคนสุดยอดไปเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ สาขาอย่างอเมริกา แคนาดา มาเลเซีย เม็กซิโก เป็นสาขาที่มีเปอร์เซ็นต์การเติบโตสูงมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็อินโดนีเซีย รัสเซียที่มีการเติบโตขึ้นถึงมากกว่า สองจุดห้า เท่า ซึ่งเราคาดว่าแนวโน้มการเติบโตนี้จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในครึ่งปีหลังเช่นกันนะครับ หากรวมกับครึ่งปีหลังนี้คาดว่ายอดขาย global ของเรา น่าจะสูงถึง หกหมื่น ล้านบาทเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ซึ่งยอดขายที่มากมายขนาดนี้ เรามีกำลังสำคัญอยู่นะครับ นั่นก็คือสินค้า จี เอส จี เอส นั่นเองครับ Global Sourcing Global Sales ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ Global Atomy ครับ เราจะเฟ้นหาสินค้า Absolute Quality Absolute Price จากทั่วทุกมุมโลกอย่างพิถีพิถัน แล้วมากระจายผ่านศูนย์กลางการกระจายสินค้าของ Atomy ไปทั่วโลกครับ นี่คือกลยุทธ์ของ Atomy จากกราฟที่แสดงอยู่นี้ จะเห็นว่ายอดขายของสินค้า จี เอส จี เอส ในครึ่งปีแรก สร้างมูลค่าได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งปีนี้คาดว่ายอดขายสินค้า จี เอส จี เอส จะทำเงินได้ สามพัน ล้านบาทครับ และอย่างที่เห็นเลยครับ ช่วง สาม ปีที่ผ่านมายอดขายสินค้า จี เอส จี เอส เติบโตสูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นเราสามารถมองได้ว่าสินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าที่สร้างยอดขาย global ก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ญี่ปุ่น อเมริกา กัมพูชา ต่างก็หาสินค้าในประเทศที่ดี แล้วส่งออกให้กับสาขาต่างประเทศกันอยู่ครับ โดยเฉพาะสาขาไต้หวันที่มีมูลค่าการส่งออกรวมในปีที่แล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ แต่แค่ครึ่งปีแรกนี้ยอดส่งออกของสาขาไต้หวันก็มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ เราก็คาดหวังว่าในปีนี้สาขาไต้หวันจะทำยอดส่งออกได้ถึง สามร้อย ล้านบาทครับ สาขาญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับ เราสินค้า Made in Japan ดีๆ มากระจายผ่านศูนย์กลางการกระจายสินค้า global ประมาณ หกสิบ ล้านบาทในปีที่แล้วครับ และคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบหก ล้านบาทในปีนี้นะครับ ในอเมริกาเองก็มีสินค้าคุณภาพดีส่งออกที่น่านำมาพัฒนามากมาย และในครึ่งปีหลังนี้ Atomy สาขาอเมริกาก็มีแผนจะส่งออกเช่นกันนะครับ ช่วงครึ่งปีแรกนี้ เราได้วางจำหน่ายสินค้า จี เอส จี เอส หลายประเภทเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบางตัวให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ สาขาไต้หวันก็มีสารสกัดอิซูเมตซึ่งสกัดจากมะระขี้นก และได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Made in ไต้หวัน ซึ่งทางไต้หวันก็ได้เปิดตัวสินค้านี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ และที่อเมริกาก็มีฟรุตไบต์ที่เป็นอาหารทานเล่นเพื่อสุขภาพครับ ที่คัดเฉพาะผลไม้และถั่วเปลือกแข็ง ไม่ใส่น้ำตาลหรือสารปรุงแต่งเลย และส่วนฟิลิปปินส์ก็มีน้ำตาลไม่ขัดสีออร์แกนิก ซึ่งช่วยในเรื่องภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ และให้ความหวานในระดับพอดี ผลิตจากมะพร้าวธรรมชาติซึ่งได้รับความนิยมจากสมาชิกมากๆเลยนะครับ และช่วงครึ่งปีหลังนี้เราก็เตรียมสินค้า จี เอส จี เอส ไว้อีกจำนวนมากครับ ที่สาขาจีนก็มี Apple Chip Apple อบแห้งด้วยกระบวนวิธีที่ได้รับสิทธิบัตร ยังคงทั้งความกรอบและสารอาหารที่ครบถ้วนก็จะวางจำหน่ายเช่นกันนะครับ เป็นของว่างเพื่อสุขภาพที่ผ่านการรับรอง เอช เอ ซี ซี พี ไม่มีวัตถุกันเสียหรือสารแต่งสีเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมได้ลองทาน Apple Chip แล้วครับ อร่อยจริงๆนะครับ หวังว่า Apple Chip ของจีน ก็จะนำมาจำหน่ายในประเทศเกาหลีเช่นกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ลองชิม ลองทานสินค้านี้เร็วๆ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ และที่มาเลเซียก็กำลังเตรียมการจำหน่ายแกงกะหรี่ไก่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาลอยู่ครับ ส่วนออสเตรเลียก็มีน้ำผึ้งมานูก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สกัดจากต้นมานูก้าที่ปลูกในพื้นที่บริสุทธิ์ปลอดสารพิษ ก็มีกำหนดการจะวางจำหน่ายครับ และทางอเมริกาก็ยังมีวิตามินดีออร์แกนิก ที่สกัดจากผลไม้และผักออร์แกนิก ได้เป็นวิตามิน บี แปด ชนิดด้วยกันนะครับ No จี เอ็ม โอ เป็นวีแกน และ gluten free ครับ ตัวนี้ก็จะวางจำหน่ายเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ในอนาคตก็ยังมีสินค้า จี เอส จี เอส ที่จะวางจำหน่ายอีกจำนวนมากเลยครับ เดือนที่แล้ววันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่เรารอแล้วรออีก แอท จีมอล ก็ได้ทำการเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนต่อให้อยากลองใช้สินค้าที่ขายในเกาหลีแค่ไหนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องสั่งยังไงจ่ายเงินยังไง เพราะไม่มีใครช่วย มีสมาชิกต่างประเทศที่ประสบปัญหาแบบนี้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่เมื่อ แอท จีมอล เปิดแล้ว แม้จะไม่มีความช่วยเหลือจากสปอนเซอร์เกาหลี เพียงแค่สมาชิกสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินด้วยตัวเอง สินค้าก็จะถูกจัดส่งไปยังประเทศของสมาชิกเลยครับ บริการนี้ได้เกิดขึ้นแล้วครับ และสินค้าใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่ายในเกาหลีอย่าง อเดลิก้า การจะวางจำหน่ายในไต้หวันอเมริกาหรือต่างประเทศได้จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่เราสามารถไปสั่งซื้อใน แอท จีมอล ด้วยตัวเองก่อนได้เลยนะครับ และตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้น อาจจะจัดส่งได้ในบางพื้นที่ และวางจำหน่ายสินค้าได้บางส่วนเท่านั้น แต่เราจะทำการทดสอบการจัดส่งเรื่อยๆ จะขยายพื้นที่การจัดส่งและในอนาคตเราจะเพิ่มจำนวนสินค้าให้มากขึ้นด้วยครับ เรากำลังพัฒนา แอท จีมอล เพื่อให้ทุกท่านสามารถสั่งซื้อสินค้า จี เอส จี เอส ได้ตั้งแต่ปีหน้าเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสินค้า จี เอส จี เอส หลายตัวของไต้หวัน หรือ Atomy ญี่ปุ่น Atomy อเมริกา สินค้า จี เอส จี เอส จากแต่ละประเทศ เราสามารถสั่งซื้อได้ที่เกาหลี แต่จะไม่ใช่เพียงเกาหลีแล้วครับ เพื่อให้ทุกสาขาสามารถสั่งซื้อสินค้า จี เอส จี เอส ได้ เราเลยกำลังพัฒนากันอยู่นะครับ แล้วเราก็จะขยายบริการ global ให้กับลูกค้าใน แอท จีมอล และตั้งตารอว่าธุรกิจ Global Atomy จะเติบโตเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ หากสมาชิกทุกท่านใช้ประโยชน์จาก แอท จีมอล นี้นะครับ ผมคิดว่าทุกท่านจะสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ global ได้เร็วขึ้น ล่าสุดมีข่าวดีมากๆข่าวหนึ่งครับ ในทุกปีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนมิถุนายนในปีถัดไป สมาคมการค้าเกาหลีจะทำข้อมูลผลงานยอดการส่งออก และมอบรางวัลท็อปมูลค่าการส่งออกครับ ซึ่งอะโทมี่เราตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว จนถึงมิถุนายนปีนี้มีผลงานการส่งออกมากถึง เก้าพัน ล้านบาทเลยนะครับ ครับ ดังนั้น เอ่อ แน่นอนว่าในปีนี้เราจะได้รับรางวัลท็อปมูลค่าการส่งออก เก้าพัน ล้านบาท จนถึงตอนนี้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เรามียอดมูลค่าการส่งออกสะสม สองหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ถ้ารวมปีนี้ไปคำนวณตอนปลายปีแล้ว คาดว่าน่าจะมีมูลค่าถึง สามหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ เอ่อ มาจากความพยายามของสมาชิกทุกๆท่าน ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ ผมคิดว่านี่คือผลของความมุ่งมั่นของทุกท่าน ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่าน และยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ แม้ว่ามันจะไม่รวมอยู่ในผลงานก็ตาม แต่ก่อนที่จะเปิดสาขาต่างประเทศ มีสมาชิกของเราจำนวนมาก ทำการแพ็คสินค้าทีละกล่องทีละกล่อง ส่งให้เป็นออเดอร์ออเดอร์ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Global Atomy นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานในการสร้าง Global Atomy ขึ้นมา ผมคิดแบบนี้นะครับ เมื่อ สี่ ปีก่อนครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งชื่อนิโคลายครับ เดินทางมาที่ Atomy สำนักงานใหญ่ เอาแผนที่รัสเซียอันใหญ่มากางบนโต๊ะครับ มาพูดกับท่านประธาน ซึ่งในแผนที่นั้นมีสติ๊กเกอร์สีฟ้ามากกว่า ห้าสิบ ดวงติดอยู่ด้วยนะครับ ท่านนี้เขาเชื่อมั่นในอะโทมี่ ส่งต่ออะโทมี่ไปในพื้นที่ต่างๆมากมายตลอด สอง ปีเลย แล้วสปอนเซอร์ที่อยู่เกาหลีก็เช่นกันครับ ทุกเดือนทุกเดือนจะส่งสินค้าไปให้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีคนจำนวนมากตามหาสินค้าของอะโทมี่ เขาบอกว่าเขาทำคนเดียวแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว แล้วก็ร้องไห้ออกมาเลยครับ ขอให้ช่วยไปเปิดสาขารัสเซียหน่อย มีคนจำนวนมากรอการเปิดสาขาที่ประเทศรัสเซียอยู่ อยากให้คนที่รอเหล่านั้นได้กลายเป็นผู้สำเร็จเยอะๆครับ ถ้าไม่พูดว่าจะเปิดสาขารัสเซียให้ เขาจะไม่กลับไปรัสเซีย เขาพูดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นหนึ่งปี รัสเซียก็เปิดสาขา แล้วที่รัสเซียเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็ทำยอดขายเดือนหนึ่งได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เติบโตขึ้นอย่างมาก และมีผู้สำเร็จเกิดขึ้นมากมาย คุณนิโคลายได้ขึ้นเป็น Star Master และปีที่แล้วก็ได้เข้าเป็นสมาชิก Leader Club แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าปีนี้เขาน่าจะเข้าเป็นสมาชิก Royal Leader Club ได้ครับ สำหรับผมการเชื่อในบริษัทรอมาหลายปี ทำงานอย่างหนัก ผมคิดว่าความลำบากของคนเหล่านี้มีค่าและความหมายยิ่งกว่ารางวัลท็อปมูลค่าการส่งออกอีกนะครับ ครึ่งปีแรกแม้ว่าจะเกิดวิกฤตโคโรนาแต่เราก็ได้เปิดสาขานิวซีแลนด์ และเดือนที่แล้วก็เปิดสาขาตุรกีด้วยนะครับ ตุรกีเปิดไปแค่ปีเดียวก็เกิด Sales Master ขึ้นมากกว่า ห้าสิบ คน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตจะเกิดผู้สำเร็จอีกเป็นจำนวนมากในตุรกีครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตุรกีตอนเกิดสงครามเกาหลี ก็มีทหารมาช่วยรบเป็นประเทศที่มีบุญคุณกับเรา เรียกได้ว่าเป็นประเทศพี่น้องทางประวัติศาสตร์ เป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกันนะครับ และด้วยตำแหน่งภูมิศาสตร์ที่อยู่ระหว่างตะวันออกและตะวันตก ตอนนี้ตุรกีก็ยังทำหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาติตะวันออกและตะวันตกด้วยครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าตุรกีจะทำหน้าที่เป็นสะพานให้เราก้าวไปสู่ยุโรปได้นะครับ ถึงแม้ว่าตุรกีจะเป็นประเทศที่มีประชากรประมาณ เก้าสิบ ล้านคนก็ตามนะครับ แต่มีคนตุรกีกว่า แปด ล้านคนที่กระจายกันอาศัยอยู่ในยุโรปครับ ดังนั้นหากคนเหล่านั้นเขารู้จักอะโทมี่เขาก็จะทำหน้าที่ ส่งต่ออะโทมี่ให้กับคนในประเทศที่เขาอาศัยอยู่ ผมคิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็อีกไม่นาน สาขา ยู เค ที่เรารอแล้วรออีกก็กำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ในส่วนของ ยู เค ที่จริงแล้วสามารถสมัครสมาชิกในเว็บไซต์ Global ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งสมาชิกจากประเทศยุโรป สามสิบเอ็ด ประเทศสมัครสมาชิกได้แล้วครับ ตอนนี้จำนวนสมาชิกสะสมเกือบ ห้าหมื่น คนแล้วครับ มีคนจำนวนมากกำลังรออะโทมี่อยู่ไม่ว่าจะเป็นสเปน โปรตุเกส กรีซ หากจัด Zoom Meeting แล้วนั้น สมาชิกหลายร้อยคนก็จะเข้าร่วมด้วย สัมผัสได้ถึงความร้อนแรงมากๆเลยครับ หลังจากเปิด ยู เค แล้วก็จะตามมาด้วยคาซัคสถาน คีร์กิสถานที่มีกำหนดการเปิดสาขาครับ และปีหน้าตลาดในอเมริกาใต้อย่างบราซิลก็มีกำหนดการเปิดเช่นกันครับ และมองโกลที่มีหลายคนกำลังรออยู่ อุซเบกิสถาน เยอรมนี สเปน และประเทศอื่นๆ และในอนาคตเราก็จะดำเนินการเปิดสาขา global อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เอ่อ จนถึงตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยว่าอะโทมี่นั้น แม้ในวิกฤตโคโรนานี้ เราก็ขยายสู่ตลาด global อย่างต่อเนื่องครับ เราเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส จนทำให้ปีที่แล้วเป็นปีที่ยิ่งยากยิ่งแข็งแกร่ง ตลอดปีที่ผ่านมาเราทำงานแบบเลือกสองจากสองอย่างตั้งใจครับ ในระหว่างนั้นกัปตันของอะโทมี่อย่างท่านประธานของเรา ก็ได้จัดประชุมออนไลน์กับสมาชิก leader ในแต่ละประเทศ เพื่อให้ความกล้าความหวังและกำลังใจครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาท่านก็เชิญ leader ในแต่ละสาขาร่วมกับ leader เกาหลี มาร่วมพูดคุยทีละคนและถามตอบคำถามกันครับ คุยทีละคนทีละคนจนเกิน ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยนะครับ ดูจากที่ท่านได้สื่อสารกับสมาชิก ก็ได้รับความประทับใจมากๆ ซึ่ง leader ก็ประทับใจในจุดนี้ของ Atomy มากเช่นกันนะครับ และเป็นช่วงเวลาที่สัมผัสได้ถึงวิสัยทัศน์ของ Atomy ครับ เราได้ใช้เวลาร่วมกับสมาชิกทางฟิลิปปินส์ leader ชาวไทยและชาวอเมริกัน อย่างอเมริกาเนี่ยคุยกัน สาม ชั่วโมง คุยกับท่านประธานจนลืมดูเวลากันเลย แล้วก็ leader ชาวรัสเซีย เรายังได้ท่าน Imperial คิมยอนซุกมาเข้าร่วมด้วยนะครับ และได้ใช้เวลาร่วมกับ leader ไต้หวันด้วยครับ สิงคโปร์และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็พูดคุยกับชาวเม็กซิโกและโคลอมเบีย เราก็จะใช้เวลาพูดคุยแบบนี้กับสมาชิก leader ทุกสาขาไปจนถึงปลายปีเลยนะครับ นอกจากนี้ท่านประธานคิมแทยอนก็เช่นกันครับ ได้จัดการประชุมพูดคุยกับ leader แต่ละประเทศ อย่างเป็นกันเองแบบนี้นะครับ ทำให้ leader ต่างประเทศมีความกล้ามีความหวัง ขอให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปอย่างมีพลังกันนะครับ จนถึงตอนนี้ผมก็ได้แชร์สถานการณ์ปัจจุบัน รวมถึงแผนในอนาคตของ Global Atomy แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ สู้ๆ Fighting กันนะครับ สู้ๆ สู้ๆ สู้ๆ